ขอน้อมวันทาคณะรำวงประยุกต์ ทีมขวัญใจเมืองเลน ร่วมกับเทศบาลตำบลเมืองเลน กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน และโรงงานอิฐมวลเบา เอส แอล พี ผู้สนับสนุนหลัก พร้อมที่จะทำการแสดงแล้วเจ้า
ดินแดนที่เป็นที่สุดแห่งความสง่างามทางวัฒนธรรม รำวงประยุกต์ทีมขวัญใจเมืองเลน ร่วมส่งเสริมความยิ่งใหญ่ การประกวดรำวงประยุกต์ในงานฤดูหนาวและงานโอท็อปของดีเมืองเชียงใหม่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยการนำของท่านกิติพัฒน์กะวัง นายอำเภอสันทราย พร้อมคณะผู้บริหาร ร่วมกับเทศบาลตำบลเมืองเลน ที่ส่งเสริมการมีส่วนร่วม องค์การปกครองส่วนท้องถิ่น และการส่งเสริมสุขภาพของคนในตำบลเมืองเลน
จักไขเมืองล้าน ทา เมืองลพบุรี ว่าอัน เจ็ดร้อยสาวปลายปี ล่วงผ่าน ให้หันจวนไฟฝัน เลิศแล้ว แดน ดิน พญามังรายทรงเลือกชัยภูมิสร้างเมืองด้วยชัยมงคลเจ็ดประการ มีฟานเผือกสองแม่ลูก มีหนูเผือกกับบริวารสี่ตัว มีน้ำไหลมาจากดอยสุเทพ ไหลหล่อเลี้ยงในเมืองชื่อว่าน้ำแม่ข่า มีหนองน้ำใหญ่ เจ้าเมืองต่างมาสักการะ และมีแม่น้ำสายสำคัญไหลมาจากดอยอ่างสลุง เป็นที่ส่งน้ำของพระพุทธเจ้า ชื่อว่าน้ำแม่ระมี ถือเป็นชัยมงคลที่นำความเจริญมาสู่ ลพบุรีศรีนครพิงค์
สมดังกำตี้ว่า ดอยสุเทพเป็นศรี ป่าเวณีเป็นสง่า บุปผาชาติล้วนงามต๋า นามล้ำค่านครพิงค์
ความอุดมสมบูรณ์และความมั่งคั่งจากเมืองใหญ่ สู่การปกครองในรูปแบบจังหวัด สู่อำเภอ สู่ตำบลและชุมชน จึงทำให้อำเภอสันทรายเกิดความมั่งคั่ง ดังกำที่เล่าอ้างว่า สตรีสวยรวยมา ของฝากเข้าแตน แน่นแฟ้นคุณธรรม ดังตำบลเมืองเลน เมืองดินดำ น้ำชุ่ม อบอุ่นคุณธรรม นำพัฒนาเพื่อประชาผาสุข ตีสืบทอดภูมิปัญญาจากบรรพบุรุษ ณ วันนี้หมู่เฮาพร้อมแล้วที่จะพัฒนาผลผลิต แหล่งท่องเที่ยวในชุมชน ให้ก้าวไปสู่ในระดับนานาชาติให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของคนไทย
ได้ยินเครื่องไฟแล้วหัวใจเต้นทีหมู่บ้านเรานี้เขานั้นมีงานบวชจะรำหน้านาคสักห้าสิบเพลงรวดจะแต่งตัวอวดหนุ่มบ้านเราสัก วัน ก่อนนานนานทีถึงจะมีงานใหญ่แต่งให้แก่ไก่งบเท่าไรไม่หวันขบวนแห่นาคดังสะเทือนเลือนลั่นสายโยกสายมันมาเต้นกัน งานบุญ รถแห่แต วงเป่ามาอย่ามัวรอช้ามาเถิดนะพ่อคุณ รถแห่แตรวงเป่ามาอย่ามัวรอช้าเชิญท่านมาร่วมบุญรำวงวันนี้ไม่มีขาดทุน รำวงวันนี้ไม่มีขาดทุนรำแล้วได้บุญเต้นให้ฝุ่นกระจาย ได้ยินดนตรีแล้วช่างมีความสุขปลดปล่อยความทุกข์ร่วมสนุกนาคใหม่จะเป็นนางฟ้าโบราณว่าไว้ชาติหน้าเกิดใหม่จะได้มีกายงด งาม รถแห่แตรวงเป่ามาอย่ามัวรอช้ามาเถิดนะพ่อคุณ รถแห่แตรวงเป่ามาอย่ามัวรอช้าเชิญท่านมาร่วมบุญรำวงวันนี้ไม่มีขาดทุน รำวงวันนี้ไม่มีขาดทุนรำแล้วได้บุญเต้นให้ฝุ่นกระจาย ได้ยินดนตรีแล้วช่างมีความสุขปลดปล่อยความทุกข์ร่วมสนุกนาคใหม่จะเป็นนางฟ้าโบราณว่าไว้ชาติหน้าเกิดใหม่จะได้มีกายงด งาม เชิญมาเลยเชิญมามาวาดลีลาเอามาเร็วรีเชิญเรามาปล่อยผีจังหวะดีๆดนตรียุคใหม่ใครไม่รำขาดทุนมามาเพราะคุณแถมบุญก็ได้รำกันแล้วสุขใจมาเธอหญิงชายโยกย้ายลีลา รถแห่รถแห่รถแห่แตรวงเป่ามา เด่นกันให้มันอุราจะมัวรอช้ากันอยู่ทำไม
พวกเรารำวงประยุกต์ทีมขวัญใจเมืองเลน ขอกล่าวคำว่า ขอบคุณและสวัสดีเจ้า
ขอเสียงดังๆให้กับทีมสุดท้ายครับ ทีมขวัญใจเมืองเลนจากอำเภอสันทราย โอ้โห แต่ละทีมกินกันไม่ลงจริงๆครับพี่เบนครับ โอ้โห